ค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอจะมาทำคลิป random ให้อีกสักไม่ใช่ random นะคะ pick a deck หรือ pick a card นะคะ เลือกกองไพ่นะคะสำหรับความรู้สึกที่เขามีให้แก่พวกคุณนะปัจจุบันนี้หรือในวันนี้หรือคนที่มาเปิดอ่านคลิป เวลาใดวันใดก็ได้นะเป็นพลังงานของคุณณตอนนั้นนะคะ คราวนี้เราจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองแรกนะคะคือ Seven of Wands 7 ไม้เท้านะคะ กองที่ 2 9 ไม้เท้านะคะ Nine of Wands นะคะโอเค เป็นพลังงานคุณธาตุไฟเพียบเลยนะเนี่ย แล้วก็4ถ้วยนะคะ4ถ้วย กองที่ 3 นะคะเลือกไพ่นะคะ1 2 และ 3 1 คืออันนี้นะ 2 คือ 9 นะ 3 คือ 4 ถ้วยนะคะ คราวนี้เรามาที่กองแรกกันก่อน คือกอง Seven นะคะ Seven of Wands นะคะ ตอนนี้นะเวลานี้คนของคุณคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไง ล่าสุดเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณคะ ขอให้พลังงานไพ่ออกมาเขาคิดว่าคุณเป็น Queen of Wands คุณช่างเก่งนะ ในสายตาเขาคุณดูมีเสน่ห์ แล้วบางทีบางกองนี่คุณชอบไปยั่วเขา <laughs> ยั่วเขาได้แบบ คือแบบเหมือนแบบ เรียกยังไงอะแบบว่าส่งแบบ เขาเรียกบริหารเสน่ห์บริหารเสน่ห์ให้แก่เขาแล้วก็แบบเรียกร้องความสนใจ แต่ว่าไม่ได้พูดแบบคือบางอย่างอะเนาะแสดงท่าทางหรืออะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่น่าดึงดูดเป็นคนที่ทำงานเก่ง คนที่มีเสน่ห์แพรวพราวทั้งรูปร่างหน้าตาเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คุณเขาไม่ได้มองคุณเป็นตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งอะเป็นคนที่รู้สึกว่ามันไม่มีใครที่แบบคุณอะนะ Queen of Wands มันไม่มีใครแบบคุณเลยที่จะเหมือนคุณเลยอะเหมือนกับว่า คุณเปลี่ยนลุคตัวเองจากคนที่นิ่งๆมาคุณเปลี่ยนลุคตัวเองจากคนที่นิ่งๆเฉยๆเฉยๆอะไรเงี้ยในเมื่อก่อนคุณอาจจะมองว่าคุณไม่ได้ดูดีอย่างทุกวันนี้แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เขามองว่าคุณแบบเปลี่ยนไปเยอะอะแล้วคุณก็สนใจแต่เรื่องตัวคุณเอง คุณสนใจเรื่องความหล่อความสวยความงามอะไรของคุณนั่นแหละเหมือนคุณไปโฟกัสในเรื่องของสิ่งเหล่านี้หรือการเงินด้วยก็ได้นะตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยทำ balance เหมือนไม่ใช่ตัวคุณเอง เปลี่ยนจากอีกคนนึงเป็นอีกคนนึงไปได้เลยนะ เขารู้สึกแบบนั้นน่ะ judgment เกิดขึ้นในหัวใจของเขา เขารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ทำไมเธอดูแบบสุดยอดเลยอ่ะ เธอใช่อ่ะ ใช่สำหรับเรา ใช่ทั้งหมดทุกอย่างที่เป็นเธอ มันใช่ มันรู้สึกดีกับใจเขามากๆอ่ะ เขาอยากชัดเจนนะเนี่ย เอาจริงๆชัด judgment เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ยอยากพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าใครที่เคยเงียบหายกันไป การสื่อสารไม่มี การสื่อสารกำลังจะกลับมานะคะ โอเคนะคะสำหรับกองที่1นะคะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปต่อที่สำหรับคนที่เลือกกองที่2คือ Nine of Wands เลข9นะคะ 9 ไม้เท้านะคะ ณเวลานี้คนของคุณคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คนที่คุณนึกถึงเขาคิดและรู้สึกมองคุณแบบไหนกันนะ6เหรียญคุณเป็นคนที่พึ่งพาได้ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นคนที่เขามีพลังงานบางอย่างว่าเมื่อก่อนนี้คุณน่าจะเป็นฝ่ายให้เขามาตลอดเนาะ แต่ตอนนี้จริงๆแล้วเขาอยากเป็นฝ่ายให้คุณกลับบ้างนะ ถึงแม้ว่าจะทำได้หรือยังทำไม่ได้ก็ตาม แต่ใจของเรื่องของเขาเขาอยากเป็นฝ่ายช่วยเหลือดูแลคุณบ้าง ไม่ใช่ว่าให้คุณมาดูแลเขาฝ่ายเดียว นะ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเขาอะ ตอนนี้เขามองคุณว่าคุณอะไปโฟกัสในเรื่องของงานมากไปหรือเปล่าทำงานจนแบบไม่มีเวลาทำอย่างอื่นหรือเปล่า คุณไปหมกมุ่นเรื่องงานเรื่องการเกินไปหรือเปล่า จัดติดจนนี้คุณเครียดไหมคุณต้องพักบ้างนะอะไรเนี่ยเขาสื่อมาแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าคุณซีเรียสเรื่องงานเรื่องเงินไปเปล่า คุณต้องพักผ่อนอะไรของคุณบ้างแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขากลัวคุณเหนื่อยอะแล้วเขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะคะ The Moon นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะเนี่ย ถ้าเกิดคนที่เดียวกันงานกันเนี่ยเขาอาจจะเห็นคุณว่าไปโฟกัสกับการงานมากๆเลยคุณไม่ค่อยสนใจสิ่งอื่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้นะ แล้วก็เขาอยากให้คุณนะสนุกสนานเหมือนเดิมนะ หาเวลาไปพักผ่อน ไปทำอะไรที่ตัวเองชอบบ้าง อย่าเอาแต่การทำงานที่แบบ ที่เหนื่อยเหลือเกิน ตอนนี้ดูคุณไม่ค่อยแบบสนใจเขาไหมกองที่สองเหมือนกับว่า The Lover กับหัวคือคุณแบบ ไปโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จจนคุณละเลยเรื่องของหัวใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเขายังอยู่ตรงนี้คุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณยังมีใจให้เขาไหมเนี่ยแสดงออกหน่อยสิ The Lover แล้วก็ Two of Cups กับหัว เขารู้สึกว่าคุณอยากไปต่อกับเขาไหม แบบเขานึกถึงวันเก่าๆที่เคยรักคุณน่ะ กองนี้เหมือนกับคนที่เคยรู้เขากลับมารู้สึกถึงตอนที่คุณเคยให้ความรักเขาอะค่ะแล้วก็ให้เต็มที่ด้วยนะเนี่ยแต่ตอนนี้คุณเหมือนกับคุณเหมือนเวลามันผ่านไปอะมันเหมือนเวลาผ่านไปแล้ว คุณไปโฟกัสเรื่องอื่นนะแต่ตอนนี้กลับกันเขากลับย้อนมารู้สึกว่าเขารู้สึกถึงวันเก่าๆที่เคยสานความสัมพันธ์ทำไมเขารู้สึกแบบนี้นะเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆกับคุณแหละเขาอยากจะกลับไปเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยเขาอยากจะมีความหวังอีกครั้งหรือว่ามาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็อยากเขานึกถึงวันความทรงจำดีๆอ่ะแม่หมอรู้สึกความทรงจำดีๆในวันที่พวกคุณได้สานสัมพันธ์กันมากกว่านี้เพราะตอนนี้คุณพอเขาแบบเงียบก่อนหรือเปล่าแล้วคุณก็เลยไปโฟกัสทำงานอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าตอนนี้เขารู้สึกนะเขารู้สึกคิดถึงช่วงเวลาตอนนั้นมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะกลับไปพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าย้อนเวลาได้คนคนนี้อยากจะกลับไปสานต่อแล้วก็ทำทุกอย่างที่มันเคยเงียบนิ่งอ่ะมันให้มันผุดและงอกเงยขึ้นมาใหม่เริ่มต้นกันใหม่แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นอ่ะคราวนี้ไปต่อกองที่ คราวนี้เรามาต่อในกองที่ 3 ที่เลือกสีถ้วย คนที่เลือกสีถ้วย เขาคนนั้นน่ะรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณในเวลานี้ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะในเวลานี้ Temperance อยากปรับความเข้าใจ อยากกลับมาวนเวียนในชีวิต อยากจะเริ่มต้นใหม่ จริงๆแล้วพลังงานในวันนี้ทั้ง 3 กองคล้ายกันนะเนี่ย หรือว่าบางคนอาจจะตรงหมดทั้ง 3 กองก็ได้เนาะ เอออะ Temperance คือวนเวียนกลับมาแล้วก็ Knight of Cup คือเขารู้สึกดีกับคุณอีกครั้งแล้วอะแม่หมอมองว่าใครที่ดูกองที่ 2 มาดูกองที่ 3 ได้นะ จริงๆดูได้หมดเลยเนี่ยเนาะเป็น random ยังได้เลย แต่ไม่เป็นไรอ่านไปแล้ว ก็คือเขาอยากจะวนเวียนกลับมาในความอยากจะเริ่มต้น อยากจะสานสัมพันธ์ อยากจะปรับความเข้าใจ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลย Tower อะไรที่เคยจบเคยพังไปแล้วนะคะ เคยจบเคยพังไปแล้ว เคยสร้างความไม่สบายใจให้แก่กันแล้ว8ดาบ เขาจะพยายามลืมทุกอย่างในอดีตเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากจะวนเวียนกลับมาสานสัมพันธ์ความรักความเข้าใจกับคุณอีกครั้งเนาะ แล้วก็เนี่ยขอโอกาสนะคะ Ace of Pentacles มันอาจจะเป็นผ่านมันอาจจะยากนิดนึงสำหรับการเริ่มต้นใหม่ แต่เขาจะพยายามทำถ้าคุณให้โอกาสเขาจะไปต่อเขา มันจะเหนื่อย มันจะยากหน่อยนะ แต่จะไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ย สิ่งที่เขาถามว่า เธอจะไปกับเราไหมเธอจะไปกับเราไหม ถ้าเธอจะไปอ่ะ เราพร้อม The Magician ที่จะทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะ เรามาเรียนรู้กันใหม่ The Magician คือการเริ่มต้นเรียนรู้แล้วก็ คือการที่จะเดินไปสู่ครอบครัวหรือความเป็นคู่ชีวิตมันไม่ง่ายสำหรับที่เขามองเขาบอกว่ามันไม่ง่ายนะ แต่ถ้าเธอพร้อมที่จะเรียนรู้กันใหม่ เทกระดาน เทเหมือนกระดานหมากรุกอะเทคว่ำแล้วก็เริ่มเกมใหม่กันไหมอย่างเงี้ยอดีตที่มันเคยทะเลาะกันเคยผิดใจกันมาก่อนอะ ลืมมันกันให้หมด แล้วก็เริ่มเรียนรู้กันใหม่ได้ไหมนั่นแหละสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในกองที่3นะอย่างที่บอกว่าถ้าใครกองที่2ดูกองที่2แล้วเรามาดูต่อกองที่3ก็ได้นะคะเขาอยากเป็นเอาจริงๆลึกๆในใจอะเขาอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่มากๆเลยเพราะที่ผ่านมาเขาลองใช้ชีวิตที่ไม่มีคุณละ มันก็รู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์อะตอนนี้ซึ่งรู้สึกว่า Page of Wands เกิดขึ้นอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับคุณ เพราะตอนนี้คุณน่าจะ เป็นคนที่แบบดีขึ้น คือพลังงานในส่วนของคุณนะคือดีมาก เขาบอกว่าอีกนานนะ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าการที่จะอยู่ในชีวิตของคุณน่ะกับเขาเนี่ยมันจะพัฒนาต่อไปเป็นคู่ชีวิตหรือ Hierophant ได้หรือเปล่า10ถ้วยคือเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันได้ในอนาคตไหม แต่ถ้าคุณจะพยายามลองศึกษาดูใจกับเขา เขาก็พร้อมแล้วนะที่เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอะThe Magician นะคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ไหม เราไม่รู้หรอกว่าเวลานั้นมันจะยาวนานแค่ไหน ขอให้เรียนรู้กันละกัน สักวันหนึ่ง เราอาจจะได้ judgment คือการเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน judgment คือคนที่แบบจริงจังนะ บางคนนี่คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงาน เป็นชีวิตคู่ที่มั่นคงกันก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นพลังงานที่เขาสื่อมานะคะอุ้ยพลังงานใช้ได้นะ วันนี้นะ ขอให้เพื่อนเพื่อนรับพลังงานดีกันไปนะคะ แล้วไปติดตามแม่หมอใน YouTube ให้ด้วยนะ นิลินวักทาโร่88 นะคะ ภาษาอังกฤษ ใครที่เข้าไปดู YouTube ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย เดี๋ยวแม่หมอมาทำคลิปเพิ่มให้นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวให้แอดไลน์มานะคะ ID Line LON1215 เดี๋ยวเรามาพบกันที่คลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณมากค่ะ